คนตอนนี้เอเปิดประตูได้นะคะ ไปหลังบ้าน เราจะไปกินน้ำแข็งกันค่ะอุ้ยรับรองปลอดภัยไม่มีอึหมา เพราะว่าบนโต๊ะดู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 ความลึกเดี๋ยวเอจะก้าวให้ดูนะคะ นี่ จมรองเท้าค่ะทุกคน จริง ๆ นะคะ จมจริง ๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ดูจมไหมคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่จมเลยค่ะ ลึกมาก ลึกมากที่หลังบ้านนะคะ เอาย่องไปแล้วบนโต๊ะดูความสูง เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดูนะคะ ว่าจะทำยังไง นายเนลลี่ <laughs> เนลลี่ cannot walk ดูที <laughs> เนลลี่วันนี้มาดูเนลลี่ <laughs> จมจมช่วยช่วยช่วยเนลลี่หน่อยเร็วเร็วเร็วใครช่วยเนลลี่หน่อยเร็วเร็วไปแล้วขึ้นกลับมิดเนลลี่ค่ะ เนลลี่เดินไม่ได้ ไปแล้วเอาน้ำแข็งเข้าบ้าน ทีนี้ อุ้ยนี่ค่ะทุกคน นี่น้ำเขียวปุ๊บวางตรงนี้นะคะ นี่หายไปแล้วขวดน้ำเขียวเอาความสูงของน้ำแข็ง ขวดน้ำเขียวหายนะคะ แล้วเอกก็นี่ค่ะ ทุกคนจ๋าแล้วก็ต้องแหวกข้างบนก่อนนะคะ เอาปุยฝ้ายข้างล่างค่ะ ปุ๊บแหมปุ๊บแหมอุ๊อุ๊กินเองนะคะ มือไม่เปื้อนนะคะนี่นะคะปุ๊บนี่ค่ะ เอาละนายเนลลี่ <laughs> เนลลี่จะออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเขาออกมาได้ก็บอกว่าช่วยฉันช่วยฉันดูที่เนลลี่ come เทนทาบอนวอเอนูอู้ <laughs> ทุกคนจ๋าเอาละ คลิปนี้เอายาวๆนะคะ อยากใครดุเอนะ นี่ดึงขวดน้ำเขียวขึ้นมาปั๊บน้ำเขียวที่จมอยู่ในน้ำแข็งนะคะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเอขอหยุดแป๊บหนึ่งเพื่อจะเปิดขวด นี่ค่ะ เปิดแล้วเราก็ราดลงไปนะคะอืดอืดอืดน้ำเขียวยายเออาอาอาหกช่ำๆนะคะหกช่ำๆเอาแล้วก็จุ่มลงไปต่อปึ๊บมิดมิดนี่มิดขวดเอาแล้วก็ปิดฝา แล้วก็มาค่ะเนลี่อ่ะ <laughs> เดี๋ยวดูสิเนลี่ <laughs> I want make video tea now. นายชีเอ้าเอ้า <laughs>